ขำขันเรื่องต่อไปก็ให้ชื่อเรื่องว่าความแตกต่างเรื่องนี้ส่งมาจากคุณพี่สะบันงา ครับ เรื่องความแตกต่างนี้ก็มีอยู่ว่า หลังจากที่เสร็จสิ้นจากการละเลียดสั่งอาหารอันแสนแพง และก็มากมายของสาววัยกำดัดในร้านอาหารโรแมนติกสวยหรูเลิศวิไลแห่งหนึ่งแล้ว ชายหนุ่มวัยค่อนข้างดึกก็เอ่ยถามสาวเจ้าขึ้นมาว่า เออนี่น้อง สั่งอาหารมามากมายอย่างนี้ทุกครั้งไปที่น้องไปทานอาหารกับคุณพ่อหรือยังไงครับ หญิงสาวเจ้าวัยกำดัดก็ชะไม้ตาขึ้นมองอย่างช้อเลาะพร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า อ๋อไม่หรอกค่ะ ความแตกต่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ ชายหนุ่มวัยค่อนข้างดึกก็ถามต่อไปอีกว่าอ้าวเหรอครับ เอ๊ะแล้วมันแตกต่างกันยังไงล่ะครับเนี่ย หญิงสาววัยกำดัดก็พูดขึ้นว่า ความแตกต่างหรือคะ มันก็อยู่ที่ว่าคุณพ่อของน้องน่ะไม่ได้หวังวางแผนที่จะขย่ำน้องหลังอาหารมื้อนี้ เหมือนกับที่คุณกำลังคิดวางแผนนะสิคะ